เล็กตา
อะไร อะไรนะ
น้ำตาลครับ ไม่เห็นน้ำตาลครับ
น้ำตาลเหรอ
อืม
กินแต่น้ำตาล กินแล้วไปแปรงฟันด้วยนะ
โอเค
อืม สุดยอด
แซ่บ แซ่บมากๆขนมเนี่ย
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ต้องจับไม่ผิดเลย
หืม
ต้องจับไม่ผิดเลย
ทั้งแซ่บไม่เผ็ดเลย ของตัวไม่เผ็ดของแม่เผ็ดอ่ะ
อาไปไป เอาโต๊ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะจ้าเมื่อนี้มาพอกันอีกแล้วในช่องเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเสย เมื่อนี้ พอกันกับแม่เอกับน้องอะไรครับ
ฟูเดอร์ครับ
โฟโต้ครับ วันนี้มีอะไร กินอะไร
กิน
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นกับกุ้ง
กับกุ้ง เมื่อนี้ได้ตำข้าวปุ้นนะจ้า ตำซั่วข้าวปุ้นใส่กุ้งสะดุ้งจ้าพี่น้อง ใส่สมผักพร้อม ผักกะสิมีอันสลัดมีผักกาดแล้วก็ ผักคะจ้ะพี่น้อง เอาเอาเอาอย่าตำโต๊ะ ว่าสิไปกินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เอในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ มาจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลย เอาเลยน้องโต้ไหนของน้องโต้
เนี่ย นี่
โอ้ยมดมาจากไหนเนี่ย
นี่นะ
ของเพิ่น
นี่ไง
กับกุ้งสองตัว
กุ้ง
อังกิน
เอ้ย
เอาเอา สดน้ำ อืม แซ่บ
อืมผัก
ตัวแซ่บไหม
อืม
อืม น้องตัวอย่าเตะโต๊ะสิลูก แซ่บสะใจ
เดี๋ยวอ่ะ
อะไรลูก
อ่ะอ่ะ
แซ่บพี่น้อง แต่อย่างเดียวข้าวปุ้นเส้นบ่ยาวเนาะ ข้าวปุ้นไทย
เได้แต่คำเดียว
ครับ
อืมเขาไม่เผ็ดไหม
เผ็ดจ้ะ
โอ้ได้แต่ตัวเดียว
อืม แม่ของแม่
ของแม่
อ่ะของโต้ก็ได้อ่ะ เจ็ดออกฮะ
อืมของแม่เผ็ดอ่ะ ของแม่เผ็ด ของแม่เผ็ดอ่ะ
ไม่เผ็ดหรอกแม่ไม่ได้กินเลยไม่ได้เอาจิ้มอันนี้เลย เอา ตั้งกล้องเลยพี่น้องจ้ะเฮ็ดไม่ได้
แม่ไม่นี่ได้นะ
ข้างล่างก็จะเหลื่อมตาเล็กน้อยด้วยจ้ะพี่น้อง บ่มีผักกัน
จะกินน้ำอ่ะ
ถือดีๆสองมือ อืมเผ็ด
อืมระวังไว้ตรงนี้
ครับ
เร็ววางเร็วๆโอ้ยแม่กูมันกินพันดอ เดี๋ยวก็แบ่งพันนะ
โอเค แล้วก็แปรงฟัน อืม อืมอร่อย อร่อยด้วยเผ็ดด้วย แม่แม่กินผักเห็นไหม
แม่เอ๋ก็จะกินผักอ่ะ
อืมมันโดนพริกแล้ว มันเผ็ด
กินพริกแล้ว
อืม กินองุ่นปลอมเนี่ย
อืม
องุ่นปลอมจ้ะพี่น้อง
อืมมัน
คือของจริงค่ะ มันเอามาเล่น อืม เผ็ดแสบปาก
อร่อย เล็กตา
อะไร อะไรนะ
น้ำตาลครับ ไม่เห็นน้ำตาลครับ
น้ำตาลเหรอ
อืม
กินแต่น้ำตาล กินแล้วไปแปรงฟันด้วยนะ
โอเค
อืม สุดยอด
แซ่บ แซ่บมากๆขนมเนี่ย
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ต้องจับไม่ผิดเลย
หืม
ต้องจับไม่ผิดเลย
ทั้งแซ่บไม่เผ็ดเลย ของตัวไม่เผ็ดของแม่เผ็ดอ่ะ
อืม แต่แต่ว่าอันนี้มันไม่เผ็ด แต่ว่าอันนี้มันไม่เผ็ด
อืมเหงื่อแตกละ
แต่ว่าอันนี้มันไม่เผ็ดแต่ว่าอันนี้มันไม่เผ็ด
ครับ ครับ
เราจะกินนี้อ่ะ
อ๋อมันกินไม่ได้มันเป็นใบตองครับ
ใบตอง ใบตอง มันกินไม่ได้ อุ๊บ ก็ไปเอาผามาก่อนนะ
หืม
ก็ไปเอาผามาก่อนนะ
ครับ
เอาผามาแล้ว เดี๋ยวมันจะตกละ พาเอามาเล่นน้ำได้ นี่เป็นของเล่น
อ่า เบิดปะเนาะพี่น้องจ้ะ
แม่แต่
บ่มีโตซอยมื้อนี้
แม่ต้นนุ่งกัดจะจะต้องเอาลามาให้นะ เอลา เอ
ครับ
ลา เอาเลยเลย
สมครับ
มันเป็นลาพ่อดู เอผูให้หน่อย ไว้ไหน
อืม ฝากห้องแล้วจ้ะ สงสัยฝนสิตกมื้อนี้ หลวมร่วมมาละ
อะไร ไอ้กลับมาแล้วเนี่ย
อะไร อืม พริกสิบห้าเม็ดพี่น้อง วันนี้กินผู้เดียวเด็กน้อยบ่ได้กินนำ เราเลยเอาแบบเผ็ดสะใจเลย เอ้า <laughs> ตกอีกแล้วเหรอ มาตกทำไมไปอยู่อย่างนั้นล่ะ
เอ้า มันก็เป็นแบบนี้ ใช่ไหม เอ๊ะทำให้หน่อยอ่ะ
อืม
เอ๊ะทำให้หน่อยอันนี้อ่ะ อันนี้ให้หน่อย
หืม อ่า อืม แซ่บ
แม่มันเหี่ยแล้ว
อืม
แม่มันเหี่ยแล้ว ตัวเอาแถลงเนี่ย แม่มันเหี่ยแล้ว
อืม หัวกุ้งกันพี่น้อง อืม สะใจค่ะ โอ้ย แซ่บแฮงพี่น้องจ้ะ นี่ก็ เบิดแล้วจ้ะพี่น้องแล้วแต่บักพริก
กินน้ำ
เขือเทศเส้นหน่อยนึง จ้ะจั่งใดก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่เอ๋เนาะ มื้อนี้แม่เอ๋ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า